สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ สินค้าเข้าอีกแล้วนะคะ เป็นงาน เอ่อท้ายสั้นนะคะ สายยกนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรางอลูมิเนียมนะคะ มาเฟืองนะคะ รางยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะเอ่อตัวนี้ก็รวมท้ายก็อยู่ที่ประมาณเมตรสิบกว่าถึงเมตรยี่สิบนะคะ ไม่น่าจะเกินไปกว่านี้นะคะอ่าเมตรสิบอะประมาณโดยเมตรสิบนะคะ ระบบไกกล่องนะคะ มี safe เอ่อมี safe นกนะคะ ไม่บังตานะคะ ตัวนี้เมื่อเราปลด safe แล้วไม่บังตาถ้าเล็งจากทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ ปีกนะคะก็จะเป็นปีก roller อันนี้แม่ค้าถอดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาจะส่งเราก็จะให้ไปด้วยเป็นปีก roller นะคะ ปีกนี้เป็นปีก roller แล้วก็รองรับเอ่อยางด้วยนะคะสำหรับว่าใส่เป็นปีกค้างคาวได้ด้วยนะคะ อุปกรณ์ที่จะแถมนะคะ ลูกดอกหนึ่งดอกยางหนึ่งคู่กระสวยสาย พี อี รวมทั้งแว่นเลนส์โพลาไรซ์นะคะ ตัวนี้ปลายทางอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทค่ะปลายทางนะคะ อันนี้สำหรับสายยกทั้งหลายนะคะ แล้วก็รางหนึ่งเมตรค่ะ รวมท้ายก็เมตรสิบเซนนะคะ เคลื่อนย้ายง่ายแล้วก็สะดวกค่ะแบบ ยกนะคะ แบบยกท้ายสั้นนะคะ สองพันสามร้อย ปลายทางนะคะ สนใจติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า นะคะ สินค้าพร้อมส่งไม่ต้องรอนานนะคะ วันนี้เข้ามาทั้งหมด สิบสอง ลำนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย ใครที่รออยู่นะคะ ก็ทักมาได้เลยจ้ะ body เป็นงานไม้สักตามนี้เลยนะคะ ลูกดอกหนึ่งดอกยางหนึ่งคู่กระสวยสาย พี อี รวมทั้งแว่นนะคะ สองพันสามร้อย ค่ะ ปีก roller นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ